เฮ้ยนกอีหยังมาตัวใหญ่แต่พี่น้อง นี่เนี่ยพุ่นน่ะ ส้มนกมาส้มนก นกอีหยังมาตัวใหญ่แต่พุ่นน่ะ โอ้เพิ่นแห้งหลายคักบาดนี้ เบิ่งมันบินงามคัก โอ้สวยงามมากสวยงามมาก ไปแล้วไปแล้ว พามาเบิ่งนกอู้ยนกอีหยังมาตัวใหญ่แต่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะไปแล้วไปแล้ว นกหยังตัวใหญ่แท้มีสีดำสีขาวผสมกัน สีมนๆ มาจอดกินป่านี่น้องป่านี่นะ จอดกินป่า นกกระย่างขาวกับบ่แม่น หรือว่านกกระย่างขาว ที่โตบ่ขาว ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะ ปูนง่อยอยู่กระแทกตุดปูดเตเปดอยู่พุ่น หลายคักโอ้ยอยู่ข้างทางนี่นี่ มันก็จอดรถลงมาถ่าย จะตัวใหญ่ๆ มันเป็นแท่พุ่นนะง่อยจุดปูดเตเปดอยู่ โอ้ยมันบินงามค่ะพุ่นนะ มันบินโซ่เด้น่ะบินโซ่ ฝูงนก บ่แม่นเป็นพันๆตัวพุ่นพู้นเหลียวไปไกลๆ พุ่น มันเป็นพันๆบ่แม่นง้อยตะโปดติเปดอยู่นำกระแทบ หลายคักทางนี้ก็มีพุ่น อ้าวบินโชว์เบิ่งดูบัดนี้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะง้อยจุดโปดอยู่พุ่นนะบินโชว์เบิ่งดูบัดนี้